ขอกันมานานไม่ได้จัดให้สักทีสำหรับปูกระบี่แหวน8นะครับจัดให้ซะหน่อยละกันเห็นอยากดูกันมากๆเลยลูกเดียวจัดให้เสียแหวนสันปี2วง ได้ใช้แค่ไหนนั้นเดี๋ยวลองดูความสามารถไปพร้อมๆกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer ด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับกับ ID ของจารเองนะครับทิงกี้นะครับวันนี้เนี่ยเห็นหลายๆคนเนี่ยบอกว่าโอ้โหจารครับผมนี่อยากรู้แหวน8ของปูกระบี่มากๆเลยร่าง SSR นะครับเพราะร่าง SP ทำไปแล้วไปลองย้อนดูกันได้นะครับ SP นี่ถือว่าทำแล้ว ถือว่าจะใช้ได้ใช้แล้วก็เท่มากๆด้วยนะสำหรับแหวน8นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ SSR นะครับถือว่าเป็น ออร่าเท่อยู่นะแต่ว่าความแรงจะแรงแค่ไหนเดี๋ยวลองดูกันครับ ทักษะ1กระบี่รวมเป็น1นะครับทักษะนี้เนี่ยเขาบอกว่านะครับเป็นความสามารถแหวน8สร้างความเสียหายจากการโจมตี 1,660% ให้กับศัตรู1ตัวทั้งหมดไม่1ตัวอะไรให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับทุกๆ1แต้มพลังวิญญาณที่ได้ใช้ไปเนี่ยมีโอกาส 10% ที่จะปลดปล่อยทักษะนี้ นอกรอบด้วยนะครับความเสียหายสุดท้ายของการโจมตีนี้จะเพิ่มขึ้น 100% และไม่สนใจเอฟเฟกต์ลดความเสียหายของเป้าหมายทักษะนี้เนี่ยจะลดพลังใจเป้าหมาย 20% นะครับอุ้ยทักษะถือว่าน่าสนใจมากๆนะมีโอกาสออกนอกรอบนะครับต่อ gauge ที่ใช้1 gauge นั่นแปลว่าถ้าเราใช้5 gauge มีโอกาส 50% เลยที่จะใช้นอกรอบอีก1ทีนะครับถือว่าน่าสนใจนะครับแต่ว่าอาจารย์พยายามปลดออร่าอยากทำเป็นออร่าจิตให้ด้วยนะแต่ว่าที่มันเป็นจิตของปู่กระบี่จารย์มีใน ID แค่4อันเองครับมันไม่พอทำขั้น6นะครับน่าเสียดายมากๆเลยต้องใช้6อันน่ะถึงจะทำจิตขั้น6ได้นะครับเสียดายว่าอยากทำแบบจัดเต็มให้ทุกคนแต่ว่ามันมีไม่พอนะครับ ทางด้านของปลดจิตหมื่นดาบ หวนกระบี่นะครับทุกครั้งที่ศัตรูเนี่ยใช้พลังวิญญาณ1แต้มนะครับเฉินซินมีโอกาส 50% ที่จะได้รับ ทางด้านของทักษะดาบ1 stack นะครับโดย stack ของทักษะดาบเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายสุดท้ายของเฉินซิน 20%และสามารถทนต่อการโจมตีหรือทักษะผิดปกติโดยจำกัดสูงสุด 10% นะครับเพิ่มได้ถึง5 stack อารมณ์ง่ายๆครับสมมติฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ทักษะวิญญาณ1 gauge นะครับเราเนี่ยจะได้รับ1 stack มาและทำให้การโจมตีเราเนี่ยแรงขึ้น 20% รวมถึงลดความเสียหายที่เราได้รับอีกด้วยนะครับอันนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะเพราะว่า ทักษะก็แรงแถมว่ามีการป้องกันเสริมให้กับตัวเองด้วยยิ่งฝั่งตรงข้ามใช้เกจเยอะเท่าไหร่เนี่ยตัวเรายิ่งแรงเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันจะจำกัดอยู่ที่5 stack นะครับก็คือการใช้5 gauge ของฝั่งตรงข้ามนั่นเองเสียดายครับจิตบทไม่หมดนะครับก็เลยไม่มีโอกาสได้ เอามาทำให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามา อาจารย์ยังไม่ได้ตีไอ้พวกนี้ลงไปข้างล่างนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวขออนุญาตมาลองดูกันเลยแล้วกันครับ อุ้ยแต่ว่าเท่มากนะมีดาบอยู่ข้างล่างนะครับ อุ้ย โอเคจานได้ใส่แหวนป่าวะเหมือนจานลืมใส่แหวนปะ ทักษะวิญญาณที่8ครับอุ้ยดิเป็นดาบสีทองอุ้ยโคตรเท่ โคตรเท่เลย มีโอกาสออกเบิ้ลครับ นี่ครับให้เกรดเลย ตีธรรมดาไปก่อนละกัน แล้วเราก็จะได้ให้เกรดหนึ่งรอบครับ โอเคเกรดเต็ม5ครับ ไม่แต่ว่าทักษะมันเท่มากอะขอ slow ได้ไหม ฮึ เฮ้ยดูดิมันเป็นดาบสีทองแล้วก็แบบมาปักรอบข้างเห็นปะ มาปักรอบๆอ่ะ เฮ้ยทักษะมันสวยมากครับ เฮ้ยแต่ถามว่าทำไมถึงไม่แรงจานลืมใส่แหวนไปเนี่ย เอ้ยจานจำได้ว่าจานใส่แหวนแล้วใส่แล้วใส่แล้ว ไม่ใช่ลืมใส่ใส่แล้วแต่ว่าไม่ได้อัพ stat ไม่ได้อัพ status นะครับมันเลยเบา เฮ้ยแต่ว่ามันสวยมากนะ มันจริงสวยเลยครับ สวยและน่าสนใจนี่เฮ้ยจานชอบมากเลยสีทองอ่ะ มันเท่อ่ะ เท่เลยอ่ะ นี่ slow ให้ด้วย นี่ครับเห็นปะปุ๊บกลายเป็นดาบปุ๊บดาบนั้นอ่ะกลับมาฟันอ่ะแล้วเป็นสีทองครับเป็นตัวเดียวที่จานเห็นว่าทักษะที่8มันเปลี่ยนสีเชี่ยเท่มากแล้วก็แรงด้วยนะครับถ้าปลดจิตขั้น6ได้เนี่ยจานมองว่าตัวนี้ก็น่าสนใจนะ ไม่ได้ใส่ตัวบูทมาให้เกต ปึกนี่ครับเห็นปะเป็นดาบทิ่มปุ๊บ แต่ว่าถ้าปลดจิตขั้น6เวลาฝั่งตรงข้ามใช้เกตเนี่ยเราก็ยิ่งตีแรงขึ้นเรื่อยๆตีแรงขึ้นเรื่อยๆตีแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ยังไงจารย์ว่ามันควรมีมากๆเลยอะ ตีชาตินี้น่าจะตายยากหน่อยไปอัพ stat ตรง status สักหน่อยดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจารย์เหมือนจารย์จะไม่มีกระดูกเฉพาะของปุกกระบี่นะครับถ้าใครมีเนี่ย ใช้ได้เลยจาบเลยละ status อัพโจมตีเต็มละนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตใส่เซียนต้าหลิวมาแทนแล้วกัน เซียนต้าหลิวจารย์บอกเลยว่าแค่ยืนเฉยๆก็ boost แรง แค่ยืนเฉยๆก็ boost แรงแล้ว ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเลยว่าการมีเซียนต้าหลิวในทีมมันเป็นยังไงนะเมื่อกี้ไม่มีใช่ไหมตอนนี้มีละ จิ้มหนึ่งทีปักดูความแรงเห็นปะ ดูความแรงครับ ปึก นี่แค่ยืนเฉยๆเซียนต้าหลิวยังไม่กด skill เลยดู damage ที่ทำไปครับคือมันแตกต่างราวฟ้ากับดินเลยอะจากการตีเมื่อกี้อันนี้เหมือนเป็นการ preview เซียนต้าหลิวเลยนะ อาจารย์กดอันนี้เพื่อให้เกรดตลอดครับเกรดเราจะมีกินมีใช้ตลอดเวลาครับปึกโอ้โหดู damage ที่สร้างให้คนละโลกกันเลยเอ้ยแต่ว่าน่าสนใจมากเลยว่ะ จริงเนี่ย โคตรจ้าบเลยอะแหวนแปดปูกระบี่อะ ไม่รู้ใครคิดยังไงแต่จารย์มองว่าแม่งโคตรจ้าบเลยตัวนี้ เนี่ย เอาเรื่องกรีดเลยเนี่ย ปูเจียนกรีดให้กับปูเจียนครับไอ้ไส้กรอกหมด ซื้อไส้กรอกสดเลยแล้วกัน ไส้กรอกหมด โอ้โหเหลือแค่นี้เนี่ย ปูเจี้ยนแรงจัดนะครับแรงเลยอันนี้เราไม่ได้ใส่ buff อะไรมาด้วยนะ คือเห็นว่าจังหวะเมื่อกี้พอมีเซียนต้าหรือ damage ปู่กระบี่แม่งเล่นดีขึ้นมีเกรดใช้ด้วย ที่อาจารย์ชอบมากจริงนะเวลาที่ดาบมันเป็นสีทองแล้วมันรั่วมันเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันปุ๊บปุ๊บแล้วก็ประฟันนะครับเหมือนมันฟันปุ๊บกลายเป็นดาบไปปะดาบก็ทิ่มมันอีกทีนึงอ่ะเฮีย จะกรีดครับบอกเลยจะกรีดนี่ นี่ที่มีหนึ่งที แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเกรดไม่มีใช้โอ้ย เห็นแล้วจะกรีดน่าเอาเราไปตีกระดูกวิญญาณเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวลองไป test ดูดีกว่า แบบเล่นสนุกสนุกฮาฮาแบบไม่มีกายแท้นี่แหละแหวน8อาจารย์มองว่าแหวน8บวกกายแท้น่าจะว้าวมากๆแล้วก็ ทำจิตขั้น6ได้ด้วยนะ ตัวนี้ กีการ์ด
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับขอมานานก็จัดให้สักทีสำหรับปู่กระบี่แหวน8นะครับถือว่าโคตรเท่ทักษะดีมากนะทักษะถือว่าดีแล้วก็ยกระดับความสามารถของเขาเนี่ยได้น่าสนใจมากๆเลยโดยเฉพาะ ตอนนี้เนี่ยมันด้วยความที่มันไม่มีกายแท้ที่เป็น SSR ของตัวปู่กระบี่ครับมันก็เลยมีคนเลือกทำอ้วนไฟที่มากกว่าเพราะว่าอ้วนไฟมันมีกายแท้แล้วมันผสานกับการเล่นเปิดกายแท้ได้ฟรีด้วยแล้วมันก็เลยดูเก่งเก่งดูจ้าบนะครับยังไงก็ลองตัดสินใจลองดูกันนะครับเพราะว่าแต่ละตัวถ้าเราปั้นสุดเรารักจริงจัดไปเลยครับจัดไปไม่ต้องห่วงดาบสีทองด้วยโคตรเท่มากๆนะครับฝากร้านเติมเงินซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของทางช่องเรากันด้วยนะครับ Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ